หลอนทุกคืน
ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ชายป่า ชาวบ้านเชื่อว่ามีคนในหมู่บ้านคนหนึ่งที่เล่นของและใช้ไสยศาสตร์เพื่อแก้แค้นผู้ที่ทำให้เขาไม่พอใจ คนคนนั้นคือลุงน้อย ชายวัยกลางคนที่อยู่ลำพังในบ้านไม้เก่าที่เต็มไปด้วยเครื่องรางและวัตถุแปลกๆ มีข่าวลือว่าลุงน้อยเคยถูกขโมยที่ดินโดยนายทุนในหมู่บ้าน และนับแต่นั้นมาคนที่เกี่ยวข้องกับการยึดที่ของลุงก็เริ่มเสียชีวิตอย่างลึกลับ เมย์หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเพื่อดูแลบ้านของแม่ หลังจากที่แม่เริ่มป่วยด้วยอาการแปลกๆ แม่ของเมย์มักเพ้อถึงเงาดำที่คอยจ้องมองจากมุมห้อง มันต้องเป็นของที่ลุงน้อยทำแน่ๆ ชาวบ้านพูดพร้อมบอกว่าแม่ของเมย์เคยมีเรื่องทะเลาะกับลุงน้อย เพราะปฏิเสธไม่ยอมเซ็นเอกสารให้เขา คืนหนึ่ง เมย์ฝันเห็นเงาดำที่แม่พูดถึง มันยืนอยู่ปลายเตียงของเธอ ดวงตาแดงก่ำและเต็มไปด้วยความโกรธ เมย์ตัดสินใจไปหาลุงน้อยที่บ้านไม้เก่าของเขา บ้านของลุงน้อยเต็มไปด้วยเครื่องราง ผ้าสีแดง และกลิ่นธูปที่คละคลุ้ง แม่ฉันป่วยลุงทำอะไรเธอหรือเปล่า เมย์ถามอย่างตรงไปตรงมา ลุงน้อยหัวเราะเบาๆก่อนตอบด้วยเสียงเรียบๆ ของพวกนี้ฉันไม่ได้ใช้มันกับคนที่บริสุทธิ์หรอก ถ้าเธอไม่เกี่ยวเธอก็ไม่ต้องกลัวคำพูดนี้ทำให้เมย์สงสัยว่าแม่ของเธออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ลุงน้อยเกลียดชัง เมย์เริ่มค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างแม่ของเธอกับลุงน้อย และพบว่าเมื่อหลายปีก่อนแม่ของเธอเคยเป็นผู้ช่วยนายทุนที่ยึดที่ดินของลุงน้อย ความจริงนี้ทำให้เมย์ตัดสินใจกลับไปหาลุงน้อยอีกครั้ง เพื่อขอให้เขายกโทษให้แม่ ขอร้องเถอะแม่ฉันแค่ทำตามคำสั่ง เมย์พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ลุงน้อยตอบกลับเพียงว่า คำสาปมันเริ่มไปแล้วและฉันหยุดไม่ได้ ในคืนหนึ่ง เมย์เริ่มเห็นเงาดำเหมือนที่แม่ของเธอเคยเห็น มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในบ้าน ราวกับกำลังไล่ตามเธอ เมย์พยายามใช้บทสวดมนต์ที่ชาวบ้านแนะนำ แต่เงาดำนั้นกลับยิ่งทวีความรุนแรง เธอเห็นมันพยายามจับตัวแม่ของเธอที่นอนป่วยอยู่บนเตียง พอได้แล้ว เมย์ตะโกน พร้อมวิ่งไปที่บ้านลุงน้อยในคืนนั้น เมื่อมาถึงบ้านลุงน้อย เมย์ขอร้องให้เขาหยุดทุกอย่าง ลุงน้อยลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ถ้าเธออยากให้มันจบเธอต้องเผชิญหน้ากับเงานั้นเอง ลุงน้อยทำพิธีบางอย่างในห้องที่เต็มไปด้วยควันธูป เขาให้เมย์ถือกระจกโบราณและส่องไปที่เงาดำ เมย์เห็นเงาดำนั้นปรากฏในกระจก มันขยับเข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆ เธอพยายามกลั้นใจไม่หลบสายตา และในที่สุดเงาดำก็หายไป หลังจากคืนนั้น แม่ของเมย์เริ่มหายจากอาการป่วย และเงาดำก็ไม่กลับมาอีก ลุงน้อยบอกกับเมย์ว่า ทุกคนมีเงาของตัวเอง แต่บางครั้งเงานั้นก็เกิดจากความผิดที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมย์ตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อชดเชยสิ่งที่แม่ของเธอเคยทำในอดีต จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเงาที่ไม่หายไป ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืม ทุกที่ที่คุณอยู่ อาจมีบางสิ่งเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้ สวัสดีครับ